แจกสูตรหมูกรอบหนังกรอบๆเนื้อฉ่ำๆ EP ที่ 2 ต่อจาก EP ที่แล้ว EP นี้พ่อครัวจะมาบอกวิธีการตุ๋นน้ำมันและการทอดหมูกรอบยังไงให้กรอบนานๆ สีเหลืองทองและฟูกรอบสวยสม่ำเสมอเหมือนกันทั้งชิ้น พร้อมสูตรน้ำจิ้มดำหวานรสเด็ดจากที่เราได้นำหมูกรอบผึ่งแดด 4-6 ชั่วโมงจนหนังแห้งสนิทดีแล้ว เตรียมกระทะวางตะแกรงหรือช้อนเอาที่หาสะดวกให้นำมารองไว้ก้นกระทะนะครับเพื่อไม่ให้ชิ้นหมูของเราสัมผัสโดนความร้อนกับกระทะโดยตรงจากนั้นนำหมูลงกระทะได้เลย โดยที่มีตะแกรงหรือช้อนรองอยู่ ให้เราเติมน้ำมันพืชไว้สำหรับตุ๋นและทอดในปริมาณที่พอท่วมหนังหมูก็เพียงพอ เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วให้จุดไฟตั้งไฟอ่อนๆ ให้ตุ๋นในน้ำมันนับตั้งแต่จุดไฟตุ๋นไว้ 30-40 นาทีหรือคอยสังเกตดูหนังเริ่มแห้งมีสีแดงเข้มแต่ยังไม่ฟู ดูสีสวยและแห้งสม่ำเสมอกันมากเลย พอตุ๋นจนหนังแห้งดีแล้วพักไว้ให้เย็นตัวลง 10-15 นาทีหมูกรอบชิ้นนี้ผมจะแบ่งไว้ครึ่งนึงนะครับ สูตรนี้สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนๆถ้าพี่ๆทำตามสูตร หรืออยากจะทานตอนไหนเวลาไหนก็แค่นำมาทอดสะดวกมาก ส่วนมีวิธีการทอดยังไงไปดูกันต่อเลยครับ กระทะใบเดิมเพิ่มไฟนิดหน่อยพอให้น้ำมันร้อนแล้วลดเป็นไฟกลางค่อนอ่อน ให้นำชิ้นหมูลงไปทอดให้นำด้านหนังลงก่อนนะครับทอดด้วยไฟกลางๆทอดประมาณ 15-20 นาที หรือคอยสังเกต ด้านหนังเริ่มไม่มีฟองอากาศลอยขึ้นมากลับด้านทอดด้านเนื้อต่อ 1-2 นาทีพ่อครัวจะไม่ทอดด้านเนื้อนานจนเกินไปเพราะเราต้มจนสุกแล้ว เพื่อจะยังคงความจุยซี่และเนื้อที่ยังฉ่ำอยู่ ดูหนังฟูกรอบสีเหลืองทองสม่ำเสมอกันมากเลยครับใครที่ทำหมูกรอบกี่ทีกี่ทีไม่เคยกรอบไม่เคยฟู ทอดออกมาแล้วสีไม่สวยสม่ำเสมอ มีเคล็ดลับยังไงให้พี่ๆย้อนไปดู EP ที่ 1 ได้เลยนะครับ อยู่ใต้คอมเมนต์ส่วนวิธีการเก็บหมูกรอบไว้ทานได้เป็นเดือนๆมีวิธีการเก็บยังไงไปดูกันครับให้พี่ๆเตรียมถุงซิปล็อกหรือถุงซีลสูญญากาศแล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับใส่ในถุงปิดให้แน่นนำไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาแต่ถ้าใครอยากจะเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนๆแนะนำให้ใช้ถุงซีลสูญญากาศซีลดูดอากาศออกให้แน่นแล้วเข้าช่องฟิตนะครับมีหมูกรอบแล้วน้ำจิ้มก็ขาดไม่ได้ ไปดูวิธีทำน้ำจิ้มดำหวานรสเด็ดกันต่อได้เลยครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีซีอิ๊วหวานน้ำตาลกรวดน้ำส้มสายชูน้ำสะอาดน้ำตาลทรายขาวและเต้าเจี้ยวอันดับแรกให้นำเต้าเจี้ยวมาปั่นให้ละเอียดน้ำเปล่าเติมเล็กน้อยให้พอปั่นได้ และให้นำส่วนผสมทุกอย่างยกเว้นซีอิ๊วหวานลงในหม้อได้เลยอัตราส่วนผสมทุกอย่างเดี๋ยวพ่อครัวจะขึ้นให้ด้านบนนะครับน้ำจิ้มดำหวานสูตรนี้สามารถทานคู่กับเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดงอร่อยเด็ดไม่แพ้ใครแน่นอน เตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จแล้วให้นำมาตั้งไฟอ่อนๆได้เลย เราจะเคี่ยวจนกว่ากลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูหายไปประมาณ 60% หรือเคี่ยวประมาณ 1 ชั่วโมง ใจเย็นๆหน่อยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเล็กที่ย่อมาจากสูตรใหญ่ส่วนใครอยากได้สูตรใหญ่ๆเอาไว้ทำขาย ผมจะบอกสัดส่วนไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับเผื่อมีพี่ๆเอาไปต่อยอดกัน พอเคี่ยวทุกอย่างได้ที่ตัวซอสเริ่มมีความข้นหนืดกลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูเริ่มจางซีอิ๊วหวานที่ขาดไม่ได้ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับฮ่าฮ่าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะพอเติมซีอิ๊วหวานเรียบร้อยแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันดีปิดไฟได้เลยพักไว้ให้เย็นตัวลงตัวน้ำจิ้มจะมีความข้นหนืดที่พอดีก่อนจะเสิร์ฟให้พี่ๆโรยพริกจินดาแดงซอยเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าใครชอบพริกหนุ่มก็สามารถใส่และแช่ดองไว้ได้ แต่ถ้าชอบพริกจินดาแดงแนะนำให้ใส่ตอนก่อนเสิร์ฟนะครับเพราะพริกจินดาแดงมีความเผ็ดถ้าใส่ไว้หรือดองไว้น้ำจิ้มจะมีรสเผ็ดเกินไปต้องระวังนะครับน้ำจิ้มพร้อมหมูกรอบพร้อมเราไปจัดเสิร์ฟกันนะครับ
เสียง
กรอบทุกอนูนะครับผมสีเหลืองทองสวยทั้งแผ่นนะครับเป็นสีเนื้อข้างในกันนะครับ ผมบอกเลยว่าฉ่ำมากๆนะครับมา ดูดูทุกคน ฉ่ำสุดๆนะครับดู ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงหมูกรอบกันนะครับ ว่ากรอบขนาดไหนนะจ๊ะนี่มาฉ่ำๆชิ้นเล็กๆนะครับไปชิมดู เนื้อฉ่ำมากนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ น้ำจิ้มดำนะครับ สามารถทานกับเป็ดย่างนะครับ หมูกรอบหมูแดงได้หมดนะครับผมบอกเลยสูตรนี้เด็ดมากนะครับพ่อครัวแจกให้แล้วนะจ๊ะจิ้มอย่างนี้เลยนะครับ ดูดูไป โคตรอร่อยครับผม ละลายอ่ะ อร่อยจริงๆครับ นะ ไปเสิร์ฟครับผมเนี่ยไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้แม่กัน สวรรค์โปรดนะครับ เมนูแรกนะครับยำหมูกรอบ เมนูที่2ตำถั่วหมูกรอบ และเมนูที่3หมูกรอบทานคู่กับน้ำจิ้มดำนะครับ แล้วก็ซีฟู้ดนะครับถ้าผมให้เลือกหนึ่งเมนูพี่ๆจะเลือกเมนูไหนดีครับ